เทคโนโลยีขับขี่ปลอดภัย ใส่ใจเรื่องประหยัดพลังงาน กับรายการวิทยุ Safe Safe Drive
ออโต้นิวส์ ข่าวสารยานยนต์ บางกอกมอเตอร์โชว์ ดัชนีวัดอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจไทย มหกรรมโลกยานยนต์ที่สุดของไทยและเบอร์หนึ่งในอาเซียน บางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ 2017 จอเปิดศักราชรอบใหม่ ภายใต้คอนเซปต์พุ่งทะยานสู่โลกแห่งเทคโนโลยียานยนต์ ดีเดย์ 29 มีนาคม ถึง 9 เมษายนนี้ หลายเสียงฟันธง งานนี้ถือเป็นดัชนีชี้วัดความเข้มแข็งของอุตสาหกรรมไทย โดยเฉพาะอุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์และชิ้นส่วนรถยนต์ รวมถึงเศรษฐกิจไทยทั้งระบบด้านดร.ประจีนเอี่ยมลำเนา แนะให้ดูมากกว่างานโชว์รถยนต์ เน้นสำรวจภาพรวมของการจัดงาน ตั้งแต่แนวคิดจัดงาน วัสดุ การออกแบบบูธ เทคโนโลยี และอื่นๆ ยืนยันงานนี้เน้นทุกคุณภาพจนขึ้นชั้นท็อป 10 ของงานแสดงรถยนต์ระดับโลก เครือข่ายพันธมิตรของค่ายกรังปรี ผู้จัดงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ร่วมพิธีแถลงข่าวการจัดงานมหกรรมแสดงรถยนต์นานาชาติบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ 2017 ครั้งที่ 38 ซึ่งจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 29 มีนาคม ถึง 9 เมษายน 2560 ณ ห้อง Challenger 1-3 ศูนย์แสดงสินค้าเมืองทองธานี โดยมีสื่อมวลชน และผู้สนใจเข้าร่วมงานหลายร้อยคน ดร.ประจีนเอี่ยมลำเนา ประธานกรรมการบริหาร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทกังปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน และในฐานะประธานจัดงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 38 กล่าวว่าบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 38 และถือเป็นมหกรรมการจัดแสดงรถยนต์ที่ใหญ่และดีที่สุดติดอันดับ 1 ใน 10 ของโลก อีกทั้งการจัดงานทุกครั้งยังมีส่วนกระตุ้นอุตสาหกรรมการผลิตและระบบเศรษฐกิจของไทย รวมถึงมีส่วนช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวเนื่องจากมีนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติเดินทางมาท่องเที่ยวและเข้าเยี่ยมชมงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์เป็นจำนวนมากถึง 1.4 ถึง 1.5 ล้านคนในรอบหลายปีที่ผ่านมา มหกรรมการแสดงรถยนต์บางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์เกิดจากความร่วมมืออันดีระหว่างภาครัฐและเอกชน รวมถึงองค์กรและหน่วยงานอื่นๆที่มีส่วนร่วมและให้การสนับสนุนมาอย่างยาวนานและต่อเนื่อง ซึ่งการจัดงานในช่วงต้นปีและถือเป็นงานแรกของกลุ่มอุตสาหกรรมรถยนต์และชิ้นส่วนรถยนต์นั้น เชื่อว่าจะมีส่วนกระตุ้นอุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์และชิ้นส่วนรถยนต์ การท่องเที่ยว และระบบเศรษฐกิจไทยได้เป็นอย่างดี ถือเป็นดัชนีชี้วัดทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมได้เป็นอย่างดีเช่นกัน ดร.ประจีนระบุ พร้อมกับแนะนำให้ผู้เข้าร่วมชมงาน ได้เดินสำรวจถึงความยิ่งใหญ่ของงานแสดงรถยนต์ที่ได้ชื่อว่าติดอันดับท็อป 10 ของโลก ตั้งแต่แนวคิดของการจัดงาน และการจัดบูธแสดงรถยนต์ที่ค่ายรถยนต์ต่างๆ ได้ทุ่มเท ทั้งความคิดสร้างสรรค์และงบประมาณนับร้อยร้อยล้าน ด้วยการเลือกใช้วัสดุและอุปกรณ์ในการตกแต่งบูธรวมถึงการนำเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าในรถยนต์รุ่นใหม่ๆ มาโชว์ในงานเป็นต้น ประธานจัดงานบางกอก International Motor Show 2017 ยังกล่าวด้วยว่า ในปีนี้เราได้รับเกียรติจากตัวแทนของประเทศมาเลเซีย ที่ได้ติดต่อขอใช้งานนี้เพื่อเป็นพื้นที่ในการจัดโฆษณาและประชาสัมพันธ์ถึงการจัดงานมาเลเซียมอเตอร์โชว์โดยจะมาออกบูธแสดงสินค้าเพื่อโปรโมทงานของเขาในงานของเรา ซึ่งนั่นเท่ากับเป็นการยืนยันว่างานบางกอก International Motor Show 2017 ยิ่งใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน ทางด้านนายจตุรนต์โกมลมิตร ประธานกรรมการบริหาร ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการบริษัทกังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน และในฐานะรองประธานจัดงานกล่าวว่า การจัดงานครั้งนี้ได้รับเกียรติจากค่ายรถยนต์ชั้นนำต่างๆ มากกว่า 30 บริษัท และค่ายรถจักรยานยนต์อีกกว่า 10 บริษัท รวมถึงยังมีการจัดแสดงอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ เครื่องเสียง และเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆ มากมายมาโชว์ในงานในครั้งนี้ พร้อมกันนี้ยังมีงานจัดเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่มากกว่า 10 รุ่น การโชว์รถยนต์ต้นแบบ รวมถึงกิจกรรมพิเศษนั่นคือ การประกวดบูธแสดงสินค้ายอดเยี่ยม ที่สามารถตอบโจทย์ในการสื่อสารไปถึงคนเข้าชมงานได้ตรงคอนเซปต์กับการจัดงานและคอนเซปต์ของสินค้าภายในบูธ โดยมีการเชิญนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญมาร่วมในการตัดสินรางวัลในครั้งนี้ อันหนึ่ง การจัดงานครั้งนี้ยังมีการจัดสัมมนาในหัวข้อที่น่าสนใจมากมายอาทิ เทคโนโลยียานยนต์รุ่นใหม่เพื่ออนาคต อนาคตรถยนต์ไฟฟ้า ผลกระทบของอุตสาหกรรมรถยนต์ไทยจากนโยบาย American First เป็นต้น ทั้งนี้คาดว่าจะมีผู้เข้าเยี่ยมชมงานบางกอก International Motor Show 2017 รวมกันตลอด 12 วันของการจัดงานไม่น้อยกว่า 1.5 ล้านคน และคาดว่าจะมีเงินสะพัดภายในงานนี้ไม่น้อยกว่า 40,000 ล้านบาทเลยทีเดียว